สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ใน Writer Tip ใช่ไหมโอเค
Writer Tip อืม พี่กันครับจบตอนยังไงให้คนอยากจบตอนยังไงให้คนอยากอ่านนิยายเราต่อเหรอครับ
จบตอนใช่ไหมไม่ใช่จบเรื่องใช่ไหม
อืมเดี๋ยวจบตอน
คือความจริงแล้วว่าการเขียนนิยายรายเรื่องยาวเนี่ยความสำคัญมันอยู่ที่รอยต่อระหว่างตอนนี่แหละว่าเราควรจะต้อง ให้มันรู้สึกว่าจบแล้วอยากอ่านตอนต่อไปจบแล้วอยากอ่านต่อไปอ่านต่อไปเรื่อยๆแต่ที่ประเด็นคือจะให้จบแบบค้างๆทุกครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีการแบบจบแบบ complete บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยการจบตอนมี2แบบ แบบที่แบบจบ section เลยจบแบบ peak ไปแล้วคือจบสมบูรณ์อ่านแล้ว อิ่มแล้วก็โอเคฉันได้รับคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะจากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการจบตอนส่วนอีกอันนึงก็เป็นการจบตอนแบบ จบกลางฉากอ่ะ ต้องไปต่อตอนหน้าที่ประเด็นคือโดยส่วนใหญ่แล้วประมาณ 80% เนี่ยการจบตอนส่วนใหญ่อะมักจะเป็นการจบตอนแบบกลางฉาก ดังนั้นเนี่ยนักเขียนนะจะต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องราวของตัวเองที่ตัวเองต้องมาเล่าอ่ะฉากเนี้ยมันยาวแค่ไหน แบบบางคนแบบฉากทั้งซีนอย่างเงี้ยอาจจะ3ตอนอันนี้มันก็ขึ้น depend on ขึ้นอยู่กับว่า น้องเขียนนิยายตอนละกี่หน้าด้วย คืออย่างพี่เนี่ยมันง่ายเว้ยเพราะว่าตัวพี่เนี่ยเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองเขียนนิยายตอนละกี่หน้า
อืม อืม
และรู้ว่าในสมมติว่า5หน้าถึง6หน้าเนี่ยมันจะประมาณ 3,000 ถึง 3,500 คำต่อ1 ตอน
อืม
3,000 ถึง 3,500 คำต่อ1ตอนเนี่ยพี่ก็จะรู้โดยธรรมชาติพี่เลยว่าพี่จะเล่าเรื่องได้แค่ไหนดังนั้นเนี่ยพอพี่มีฉากฉากหนึ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พี่จะรู้เลยว่าอ๋อฉากเนี้ยต้องใช้5ตอนนะ เข้าใจไหมพอเรารู้ว่าต้องใช้5ตอนนะเราก็โอเคงั้นเราต้องซอย
อืมอืม เหตุการณ์
เหตุการณ์ในซีนเนี้ยออกเป็น5ส่วนเพื่อให้แต่ละส่วนมีทั้งความพีคอยู่ในนั้นแล้วก็มีทั้งตอนที่แบบเชื่อมต่อไปถึงตอนต่อไป ซึ่งการที่คิดอย่างนี้ได้เนี่ยนั่นหมายความว่าน้องต้องเข้าใจเนื้อหาของน้องก่อนเว้ยคือถ้าน้องไม่เข้าใจเนื้อหาของน้องเลยอ่ะมันจะยากกับการคิดว่าจะทำยังไงแต่มันก็มีบางคนเหมือนกันที่นักเขียนหน้าใหม่เนาะที่เขียนยาวๆไปเรื่อยๆบางทีหนึ่งตอนก็อาจจะไม่ได้มีแบบนัยยะสำคัญอะไรแต่เพราะว่าพออ่านรวมทั้งหมดอ่ะก็จะใช่ซึ่งเราจะพบกันบ่อยนะณปัจจุบันนี้เพราะว่ามันตอนมันสั้นลงถูกปะ
อืมใช่
เขียนตอนแค่ 1,500 คำ 1,600 คำแล้วก็ต้องปิดตอนแหละเพราะว่าหนึ่งคือการอ่านของนักอ่านอ่านจากมือถือซึ่งมันก็คือจะ ไล่ scrolling ยาวเกินไปสองคือลักษณะการขายตอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการคิดแบบซอยย่อยไปอีกว่า
ยาวเกินไป
แล้วแบบ ในหนึ่งตอนย่อยเนี้ยเราจะมีอะไรในนั้นบ้างอะไรเงี้ยซึ่งยากค่ะคือสำหรับพี่นะถ้าจะให้วัดคำว่า1ตอนของพี่อ่ะพี่จะวัดที่ 3,000 คำแล้วนั่นหมายความว่าถ้าพี่เอา 3,000 คำเนี้ยไปโพสต์แบ่งเป็น2ตอน
อืม
พี่ก็จะทำใจได้เลยว่าอีกตอนหนึ่งอาจจะดูเหมือนจะไม่มีอะไรประมาณนี้ซึ่งพี่คิดว่านักเขียนหลายๆคนก็จะเจอปัญหาที่นักอ่านมาบ่นว่าตอนนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยตอนนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยเลยก็อ่านข้ามใช่ไหมคะ
อืม อืม
อันนี้ต้องทำใจเลยอะว่ามันเป็นสิทธิของนักอ่านเหมือนกันที่เขา skip อะเหมือนเพราะนักอ่านกลุ่มเนี้ยต่อให้เขาไปอ่านหนังสือเป็นเล่มเขาก็
อืม
skip เหมือนกันเว้ย คือเขาไม่ได้
อืม
skip 1,500 คำนี้เขา skip เป็นที 3,000 5,000 คำซึ่งเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเขาตัดสินใจซื้อแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องทำใจปล่อยผ่านไปเลยก็คือเอาที่ตัวเราดีกว่า
อืม สุดท้ายก็คือเราต้อง definite ก่อนว่าเราอะเขียนหนึ่งตอนที่กี่คำและฉากแล้วเราค่อยมาคิดต่อว่าฉากเนี้ยของเราใช้กี่ตอน
ใช่ อืม ใช่
แล้วก็มาค่อยซอยย่อยให้มันลงล็อกให้ในตอนจำนวนตอนที่เราวางแผนเอาไว้ซึ่งถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นการง่ายกับการที่เราจะคิดได้ว่าจุดจบของตอนเนี้ยต้องทำยังไงให้น่าติดตาม
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะมีเทคนิคการจบตอนหลายๆเทคนิคซึ่งอันเนี้ยสามารถไปหาอ่านได้จากนิยายหลายๆเรื่องโดยเฉพาะนิยายแนวที่น้องชอบว่าไปอ่านแล้วก็สังเกตว่าเอ้ยคนนักเขียนคนนี้ปิดตอนยังไงอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ลอง short note ออกมาเป็นวิธีการแล้วลองเอามานำมาใช้ปรับใช้กับเรื่องของเราดูซึ่งมันไม่มีตัวตายตัวค่ะก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับ1คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่2คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ IG ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง IG เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้ง3ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง3ช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง3ช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ